เดี๋ยวก็ไปนั่งดูลุ้นดูเล็บตัวเอง
นี่ตัดโหเสียวนั้น
<chuckles> เพลิน
อืมผู้เคยเขาคิดเนาะ
อือหือ เอาตรงๆนะหนูหนูหนูตัดหนูทำแบบนี้มานานก็จริงนะแต่ว่า แบบที่จะมานั่งดูจริงๆอ่ะต้องก็ตอนมาทำคลิปนี่นะ สมัยก่อนไม่เคยดูเลย
ต้องมาจากว่านี้จังไหนจังไหนเด้อ
จ้า เนี่ยเบาแล้วโบเลยดูดิ โบเลย ข้างนี้เจ็บไหม
นิด
เจ็บไหม
พวกคนมาเค็ดเล็บมันก็งามงามเนาะ
โอ้ ยดู ม้วนไม่ลง
เล็บไปทำอะไรหรือเปล่าไม่เคยทำอะไรเลยเล็บไส้สวยเล็บมือสวย นะ ทำอะไรเลยเนาะไม่ไม่ทำอะไรอยู่เฉยมันก็ คนไม่ทำอะไรเล็บมือมันก็งามเนาะ เราทำแม่สารพัดอย่างเลย
นี่เนาะ
เล็บมือสวย
ข้างนี้มันม้วนๆ แต่ดีที่เป็นคนไม่มีหนังเนาะ
อืมนี่นะ
มีแต่เล็บอย่างเดียว
อืม มันเป็นน้ำข้นตัวเนาะ
เบาแล้วนะพี่ โอเคครับ กดได้เลยกดได้เลย
อือหือ เป็นเหมือนมันเขียวทั้ง
<laughs> ดูดิ หืมดูดูยิ่งดูผ่านกล้องเนาะพี่เนาะสุดยอดอ่ะหืมดูดิ ดูดิเป็นยวงเป็นยวงเลยดู
เอ้ย
โอ้ยดูข้างนี้
เนื้อมัน
<chuckles> เนื้อมันเยอะ ข้างนี้เนื้อเยอะ ทั้งเล็บทั้งเนื้อ
อันนี้ใบตัดออกลายเด้อเหนียวจังน้อยเด้อ
ทั้งเล็บทั้งเนื้อเลย
ไม่ตัดออกลายตัดจังน้อยเพราะ น้ำยืดต้องความไม่ไม่ แต่ไม่ยาวตัดออกจากขอมือเดียวก็ได้
โบเลยอะโล่งเลย
สอง
<chuckles> ข้างนี้จี๊ดไหม
นิดนิด มันคันคัน
เริ่มคันๆใช่ไหม ดูดิกดไม่ถึงเลยนิดนึงนะเจ็บเล็บตุกจิกนิดนึง กดไม่ลง ความม้วนของ เล็บอะมันม้วนลงลึก เฮ้ย อะไรเนาะเนี่ย หนัง ดูดิกด <gasps> ลื่นปืดลื่นปืดหนังนิดนึงนะ อยู่ลึกมาก หนัง เจ็บมือตุกจิกนิดนึงนะพี่นะ โอเคละ หนังมันอยู่ลึก ดูดิ โบเลย
ยามโกกสีขวดหนึ่งพอป่ะเนี่ยตัว
โบเลย
ผมเธอน่ะมันก็ยาวขักแก
โอเคครับโอเคแล้วเนาะ
ผมยาวสิก็จะเปียงน้ำยา